เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ลูกค้ากินอาหารของพ่อครัวแมวเขาจะชมหรือจะว่าเราไปดูกัน เมเมนูไหนอร่อยครับ
อันนี้อะไรอะไรนะ
อ่ะกุ้งหลนกุ้งหลนอ๋อ
เอากุ้งหลนอร่อยกับแกงเป็ดค่ะก็ไม่กินปลาดุก
อ่าอันนี้ลูกค้าตัวจริงนะครับไม่ใช่หน้าม้าครับนี่อันนี้นี่ อ่าสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยนะครับ
ว้าว
เป็นไงครับวันนี้ครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับสองสองหนแล้วครับ
สองหนแล้วนะครับ
สั่งมาสองรอบแล้วครับ
อ๋อล้มล้มสองรอบ
ไม่ใช่อร่อยสองรอบ
อ๋อโอเค ชอบ
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดสุดครับอันนี้เด็ดสุดครับ
ครับเมเมนูกุ้งหลนครับผมนี่
แนะนำ แล้วก็แกงเป็ดครับ
แกงเป็ดนะครับนี่ครับนี่ครับ
อร่อยสุดครับ
นี่อร่อยทำท่าไงครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
ตักน้อยแท้ครับ
ครับพี่ชอบเมนูไหนครับวันนี้
แกงเป็ดกับหลุนหลุน
แกงเป็ด กะหล่นเนาะอ๋อนี่รอบที่สองแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ใช่อร่อย
อ่า
พ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้